คนดีมีความรู้ เชิดชูคุณธรรม นำปัญญาพัฒนานครตรัง
สวัสดีครับ ผมเป็นพี่น้องชาวเทศบาลนครตรัง และก็พี่น้องชาวตรังที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนิวรณ์แสงวิสุทธิ์ ทีมดรสัญญาพัฒนานครตรัง วันนี้ก็มาพบกับผมเป็นพี่น้องอีกรอบหนึงครับ พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันแรกของการจ่ายมาตรการผ่อนคลายระยะที่สาม นะครับ ก็เผื่อ หนึ่งให้เราได้มีเสรีภาพมากขึ้น สองทำให้เราได้กระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นมีกิจการกิจกรรมหลายๆกิจการกับวันนี้ได้เริ่มเปิดทำการ นะครับเกอร์ฟิวก็มีการขยายเวลา ไอ้กว้างออกไปก็คือตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงตีสามนะครับ เพราะฉะนั้นการวิถีชีวิตของเราก็จะเริ่มกลับมาก้าวสู่ภาวะปกติ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เรายังไม่ประมาทนะครับ อัตราการแพร่กระจายของเชื้อนี่ยังมีอยู่สูงในรอบๆบ้านเรา นะครับโดยเฉพาะในระดับโลกก็ยังสูงเพราะนั้นเราก็ต้องใช้มาตรการป้องกันนะครับการสวมหน้ากากอนามัยการล้างมือการเว้นระยะห่างเรายังต้องปฏิบัติอยู่เหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะจังหวัดตรังเราวันนี้เราก็ถือว่าไม่มีการแพร่ระบาด มาตั้งเกือบเกือบเก้าเดือนที่สองแล้วนะครับก็ถือว่านี่เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวตรังเราเลยทำให้ผลของเราเนี่ยออกมาดีนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวตรังทุกฐานกับที่เราได้มาช่วยกันดูแลในเรื่องมาช่วยกันป้องกันในเรื่องของสุขภาพของคนคนตรังเราครับเพราะท่านครับวันนี้ทีมดรสัญญาพัฒนานครตรัง เราก็อยากจะมานำเสนอในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกับ อาทิตย์ที่แล้วเรามาแลงเรื่องอาหารกัน นะครับ วันอาทิตย์นี้เรามาดูแลเรื่องสุขภาพทำปลือเราให้มีคนสุขภาพที่ดีเพราะถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขครับทีมดร.สัญญาเราก็พยายามหายุทธศาสตร์หายุทธวิธีที่จำปลือส่งเสริมสุขภาพของคนตรังเราให้มีสุขภาพที่ดีโดยตั้งเรื่องวันนี้ว่าการส่งเสริมสุขภาพ สี่จุดศูนย์ นะครับ ปัญหาของสุขภาพของคนเราในวันนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยครับ มีการศึกษาวิเคราะห์พบว่าเรามีปัญหามากโดยเฉพาะในเรื่องน้ำหนัก เกินหรือคนอ้วนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ไม่ดีนะครับส่วนที่สองก็คือไขมันในเลือดสูง นะครับ ไขมันในเลือดสูงนี่ก็มีผลกระทบเยอะครับในเรื่องของจะมีโรคอื่นๆตามเข้ามานะครับ เรื่องของเบาหวานนะครับอันนี้คือ มีการมีน้ำตาลในร่างกายที่มากนะครับเรื่องความดันโลหิตสูง นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจตัวหนึ่ง โรคหัวใจและหลอดเลือดอันนี้ก็หลายคนครับมีปัญหาหัวใจนะครับและหลอดเลือดตีบตันนะครับทำให้การทุบชีดของเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยไม่สะดวกมะเร็งก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้คนไทยเราเนี่ย เสียชีวิตไปมากนะครับอีกตัวกับเป็นกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี นะแรงเป็นภาษา <laughs> นี่เป็นภาษาอังกฤษ เอ็น ซี ดี หลายคนก็งงว่า เอ็น ซี ดี คืออะไรกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ก็คือกลุ่มโรคที่เกิดจากพฤติกรรมของมนุษย์เราที่ทำขึ้นมาเองนะครับไม่ได้เป็นโรคติดต่อนะครับไม่ได้เป็นโรคติดต่อระหว่างคนไปคนหรือคนอะไรแต่แต่อันนี้เกิดจากพฤติกรรมไม่ว่าเรื่องของการกิน เรื่องของการปักป้อน เรื่องของการ ออกกำลังกายเรื่องของความเครียดอะไรพวกนี้ครับ มันจึงเป็นที่มาของการเกิดโรคการโรคเล็กเดียวครับที่ผมแรงเรื่องสุขภาพครับตั้งแต่เรื่องน้ำหนักเรื่องไขมันเรื่องเบาหวานเรื่องความดันสิ่งเหล่านี้ครับมันก็เป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมที่เรากินเข้าไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นหัวใจอีกแบบหนึ่งที่เราทำปลืออย่าให้เกิดในสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น การเราต้องมีมาตรการนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดจากกลุ่มโรคก็เรียกกลุ่ม เอ็น ซี ดี นะครับ การผลจากการวิจัยนี่บอกว่าเรามีการเสียชีวิตจากกลุ่มนี้มากนะครับมากถึงร้อยละเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปัญหาสุขภาพของเราในปัจจุบันนะครับไม่ว่าพี่น้องชาวตรังเราหรือว่าพี่น้องคนไทยครับ เรามีเรื่องแบบนี้ค่อนข้างจะมากครับ ที่นี่มาแลถึงสาเหตุนะครับที่ทำให้คนไทยเราเสียชีวิต นะครับอันนี้ผมก็อยากเอาข้อมูลจากผลงานวิจัยเนี่ยบอกมานะครับมาเล่าให้พี่น้องฟังอย่างหน่อยๆว่าสถิติสาเหตุที่ทำให้เราเสียชีวิตและคนไทยเสียชีวิตมากที่สุดเนี่ยครับ มันมีอยู่สี่อันดับด้วยกันอันดับหนึ่งเลยครับคนไทยเราเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง อันนี้ในวงการแพทย์เราก็ยังไม่สามารถที่จะหายาหรือหาอะไรก็แล้วแต่มาช่วยรักษาเรื่องมะเร็งได้นะครับก็ยังต่อสู้กันไปยังค้นคว้าวิจัยพัฒนากันอยู่ต่อไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียอันดับหนึ่งเลยครับอันดับสองครับในเรื่องของอุบัติเหตุ อันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เมื่อบ้านเมืองเรามีความเจริญมากขึ้น มี อุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายครับทีนี้ก็น่าเดียวกันเราก็ใช้โดยที่เรา ไม่ก็เรียกว่าขาดการระมัดระวัง นะครับเลยทำให้เราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุต่างๆไม่ว่าจากยานพาหนะจากรถ จากการเดินทางจากอะไรก็แล้วแต่ละครับอันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เราต้องสูญเสียชีวิตเป็นอันดับสองนะครับ ส่วนอันดับสามก็คือเรื่องของความดันโลหิตสูงและก็โรคเรื่องของโรคหลอดเลือดในสมอง อันนี้หลายคนนะครับบางทีเราเห็นเห็นนะครับเวลาเราเล่นกีฬาอยู่ในสนามบางที เราจะเห็นวันบางคนนักกีฬาล้มปุ๊บไปเลยครับ บางทีก็ตึงกันเสียชีวิต เหตุผลนี้ครับก็คือเนื้อหาสาระของมันจริงๆก็มาจากเรื่องของเอ่อโรคหลอดเลือดในสมองนะครับการที่เลือดสูบฉีดเข้าไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอหรือว่าความดันเรื่องความดันของโลหิตเนี่ยสูงเกินไปเนี่ยครับจะทำให้เส้นเลือดแตก อันนี้ก็เป็นอันดับสามครับที่ทำให้เราต้องเสียชีวิตไป นะครับแล้วอันดับที่สี่ก็คือเรื่องของโรคหัวใจ นะครับไล่ไล่เหลืองนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหัวใจนะครับ แต่แต่เราก็ดกจกดีว่าวันนี้การแพทย์ของเรามีความเจริญก้าวหน้าการรักษาโรคหัวใจเนี่ยก็ค่อนข้างจะรักษากันได้ถ้าเรามีข้อมูลเรารู้ก่อนนะครับก็สามารถทำให้เราได้ได้รักษามารักษาได้มากขึ้นเพราะนั้นสถิติในเรื่องของเสียอันดับสาเหตุที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดเนี่ยครับเลยเรื่องโรคหัวใจกับไปโยนในอันดับสี่ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลว่าเนี่ยคนไทยเราเนี่ยวันนี้ที่เรามีปัญหาเรื่องสุขภาพที่ทำให้เราต้องสูญเสียชีวิตเนี่ยครับ ก็เกิดจากสาเหตุการที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยครับมันจะทำให้เราประสบปัญหาในเรื่องของการสูญเสียชีวิตที่เกิดขึ้นในประเทศเราครับ ทีนี้ถามว่าวันนี้เราอีทำปลือในเรื่องของการสร้างสุขภาพที่ดีจริงๆวันนี้ครับ สุขภาพเราสร้างได้ New Normal วันนี้เราน่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตเรื่องของการรับประทานอาหารเรื่องบริโภคอาหารโดยเฉพาะในเรื่องของ เอ่อองค์ประกอบอื่นๆที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างสุขภาพที่ดีเนี่ยน่าจะมีปัจจัยหลักๆอยู่สักสามสี่เรื่องนะครับ หนึ่ง ในเรื่องของอาหารดี อาหารดีนี่ก็คือหมายถึงว่าอาหารที่เรากินไปแล้วให้ประโยชน์กับร่างกายเรา เราเรียนกันมาแต่ตั้งไม่เล็กๆนะครับมีอาหารหลักงาหมูครับที่ทำให้เรากินกันไปแล้ว อ่าให้ประโยชน์กับร่างกาย ทีนี้ถ้ามาแล่รายละเอียดลึกๆวัยเด็กกินอาหารไร วัยรุ่นทำอาหารเลยวัยผู้ใหญ่ทำอาหารเลยวัย สูงอายุนี่กินอาหารแบบไหนอันนี้ก็ต้องไปเรียนในรายละเอียดปลีกย่อย โดยเฉพาะตรังเราเนี่ยครับเราเป็นเมืองอาหาร เรามีเป็นได้รับการไว้ยกย่องว่าเราเป็นเมืองยุทธจักรแห่งความอร่อย เรามีอาหารกินกันตลอดเวลานะครับทีนี้อาหารเนี้ยเราก็ต้องชื่นชมว่าคนตรังวันนี้เราได้พัฒนารูปแบบอาหารของอาหารของตรังเนี่ยครับ จะเน้นไปในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับเพราะนั้นการที่เรา รับประทานอาหารที่ถูกต้องและเป็นอาหารที่ดีเนี่ยครับจะทำให้อาหารเราทำให้สุขภาพเราดีส่วนที่สองเรื่องของการออกกำลังกายครับ การอย่างน้อยพ้นจากการศึกษาเนี่ยก็พบว่าการออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งไม่น้อยกว่าสามวันและก็ครั้งหนึ่งไม่น้อยกว่าสามสิบนาที เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมต่อเนื่องตลอดเวลาเนี่ยครับจะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดี น่าชื่นชมกับจังหวัดตรังเราวันนี้คนให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกายนี่มากโดยเฉพาะไปแลสนามกีฬาส่วนสาธารณะวันเย็นๆนะครับ ไม่ว่าอนุสาวรีย์สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เก้าห้าหรือสนามกีฬาเนี่ยครับเรามีพี่น้องประชาชนเราให้ความสำคัญในการไปออกกำลังกายค่อนข้างจะมากนะครับอันนี้ก็ทำให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เรามีการส่งเสริมสุขภาพที่ดีปัจจัยที่สามเรื่องของอารมณ์ครับความเครียดความกังวลตรงนี้จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรามีปัญหาในเรื่องสุขภาพได้เพราะฉะนั้นทำปรือให้เรามีอารมณ์ดีนะครับ มีความทุกข์นะฮะการนี้การเรื่องก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการผ่อนคลายความกังวลผ่อนคลายความเครียดก็มีเยอะแยะครับช่วงนี้เราอยู่ในสถานการณ์โควิดอาจจะทำให้เรา เครียดบ้างนะครับแต่เราก็ต้องหาวิธีการผ่อนคลายนะครับเพื่อทำให้เรามีอารมณ์ที่ดี และสุดท้ายครับคืออากาศดี อากาศดีนี่ก็คือบ้านเราเมืองตรังนะครับ เป็นเมืองที่เรามีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมค่อนข้างจะดีพ้นจากการวิเคราะห์วิจัยเนี่ยบอกว่าจังหวัดตรังเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีต้นไม้ที่เขียวมากอากาศของเราดีเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยอันนี้ก็ต้องชื่นชมพี่น้องคนตรังเราที่เราได้สร้างสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับทีนี้ถามว่าผลลัพธ์ ที่จะอยากให้เกิดขึ้นในเรื่องของการเราส่งเสริมสุขภาพที่จูทูได้ไรบ้างนะครับเช่น ต่อไปนี้ประชาชนเนี่ยจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้น ประชาชน จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการบริการสุขภาพ ที่เหมาะสม นะครับแพทย์หมอหรือว่าพยาบาลหรือทันตแพทย์เนี่ยครับจะใช้ข้อมูลใช้ระบบสารสนเทศใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการบริหารจัดการในการวิเคราะห์โรคเพราะฉะนั้นจะทำให้การรักษาเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นลดปัจจัยเสี่ยงลงนะครับและก็ลดค่าใช้จ่ายลงอันนี้ก็เรื่องของเอ่อเป็นตัวผลลัพธ์หรือว่าเป็นตัวชี้วัดว่า ถ้าเราจะเข้าสู่สุขภาพ สี่จุดศูนย์ เนี่ย สิ่งเหล่านี้ครับจะเข้ามามีบทบาทมากจะทำให้เรา ลดในเรื่องความเสี่ยงลดในเรื่องของการใช้จ่าย แล้วก็ทำให้การรักษาสุขภาพของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมีคุณภาพสูงขึ้นนะครับ ทีมดรสัญญาพัฒนานครตรังเราให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพเราให้ความสำคัญกับในเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้กำหนด ในชุดนโยบายที่เขียนว่าแก้จนพัฒนาคนพัฒนาเมืองนะครับการพัฒนาคนเนี่ยเราดูแลเรื่องการศึกษาเราดูแลเรื่องสุขภาพทีนี้สุขภาพที่เราต้องการวันนี้ก็คือเป็นเรื่องสุขภาพเชิงรุกที่เราอยากเห็น การป้องกันมากกว่าการรักษา นะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันอย่าให้เรามีโรคนะครับโรคต่างๆที่ผมนำเสนอแหลกเดียวครับส่วนนี้ครับมันจะเกิดจากพฤติกรรมถ้าเรามีพฤติกรรมที่ดีก็ทำให้เราป้องกันที่ดีนะครับเราก็พยายามทำให้เราได้ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษานะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่ทำให้เราถ้าเรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยครับจะทำให้เรามีความสุขนะครับทีมดรสัญญาพัฒนานครตรัง เราให้ความสำคัญแล้วเราก็ต้องการที่จะปฏิรูประบบการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในเขตเทศบาลนครตรังโดยเปลี่ยนระบบนะครับที่เราเขียนว่าส่งเสริมสุขภาพ สี่จุดศูนย์ ตรงนี้คือการเปลี่ยนระบบจากระบบอนาล็อกก็คือแรงง่ายๆว่าต่อไปข้อมูลต่างๆเราเขียนแต่แรกเราเขียนไว้ในดาตไว้แล้วต่อไปเราเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอล มีระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมากขึ้นนะครับข้อมูลสารสนเทศต่างๆจะถูกบันทึกด้วยระบบเทคโนโลยีพวกระบบสารสนเทศมากขึ้น การรักษาก็กระจายวิเคราะห์ข้อมูลโดยระบบพวกนี้ครับจะทำให้การวินิจฉัยโรคการวิเคราะห์โรคเนี่ย ตรงมากขึ้นการรักษาก็จะหายขึ้นนะครับก็เรียกว่าทำให้ถ้าพี่น้องประชาชนเราได้เห็นสิ่งเหล่านี้ ตัวหนึ่งที่เราต้องการก็คืออยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เห็นในเรื่องของสุขภาพตัวเอง นะครับเราก็เลยคิดเอาไว้นะครับเราจะมีแอปพลิเคชันที่จะบริการประชาชนในเรื่องของสุขภาพเราจะเรียนรู้เรื่องสุขภาพเราจะไปหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและเราจะมีมาตรการป้องกันเพื่อทำให้เราปลอดภัยจากโรคต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทีมเราได้คิดเอาไว้นะครับ ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการ เรามีศูนย์ส่งเสริมสุขภาพมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพอยู่สองสามสามแห่งนะครับ เราจะตรงนี้จะเป็นอัพในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครตรังโดยจะมีแพทย์มาประจำเป็นวันนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเครือข่ายดูแลสุขภาพพี่น้องอสมเราครับวันนี้เทศบาลนครตรังเราก็มีอสมอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคน ตรงนี้จะเป็นเครือข่ายดูแลสุขภาพของคนที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนมากที่สุด ที่สำคัญอีกตัวกับคือเราคิดในเรื่องของการห้ารถก็เรียกสร้างรถอัจฉริยะ นะครับในรถคันนี้จะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยสามารถเข้าไปดูแลพี่น้องต่างๆเช่นบางวันได้มีกิจกรรมด้านออกกำลังกายอย่างกีฬากีฬา รถคันนี้จะไปจอดอยู่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปั๊บเราก็ช่วยได้ทันทีนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งกับทีมดรสัญญาพัฒนานครตรังเนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพแล้วเราก็มั่นใจว่าถ้าเราทำได้เนี่ยครับมันจะเกิดความมั่นคงเกิดความยั่งยืนในการดูแลสุขภาพนะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าประชาชนสุขภาพดีเจ้าหน้าที่มีความสุขระบบสุขภาพจะมีความยั่งยืน นี่ก็คือแนวทางแนวคิดที่ทีมดร.สัญญาพัฒนานครตรังเนี่ยเราคิดเอาไว้ ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเราให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งที่ให้ความสำคัญและการได้ติดตามชม รายการ ไลฟ์สดจาก เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของทีมดร.สัญญาพัฒนานครตรังก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข กับ การผ่อนคลายมาตรการ ระยะที่สาม แต่อย่าลืมเรื่องของการป้องกันตัวเองนะครับที่สำคัญที่สุดดูแลสุขภาพนะครับพี่น้องก็ขอบคุณครับ
มองรอบทิศคิดรอบด้านงานรอบรู้ควบคู่คุณธรรมควรคู่ภาวะผู้นำต้องดอกเตอร์สัญญา ให้นครตรังเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ เมืองน่าอยู่สังคมพัฒนา สร้างรายได้ ให้ปวงประชา เพิ่มมูลค่า จากผลผลิต ให้สอดคล้องสมดุลในคุณภาพชีวิต สร้างสรรค์เศรษฐกิจ เข้มแข็งยืนนาน ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ วัฒนธรรมสืบสานสู่หลักธรรมาภิบาลแห่งการพัฒนา จะคืนรอยยิ้มแห่งมิตรไมตรีให้มีแต่ความสุข คืนสีเขียวให้นครตรังทั่วทุกยอมยา เพิ่มโอกาสให้เติบโต ในคุณภาพการศึกษาสร้างสรรค์การกีฬา สู่ระดับสากล ให้ความสำคัญร่วมกิจการทุกศาสนา สร้างภูมิปัญญาตามคันลองของท้องถิ่น สวยน่าอยู่สดใส มลพิษหมดสิ้น ครอบครัวอยู่กินอบอุ่นสุขใจให้ลูกหลานคืนเดือนสู่สภาเมืองร่วมคิดร่วมทำช่วยกันฉันเพื่อนร่วมมือดูแลเสมือนนครตรังเป็นบ้าน ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ วัฒนธรรมสืบสานสู่หลักธรรมาภิบาลแห่งการพัฒนา จะคืนรอยยิ้มแห่งมิตรไมตรีให้มีแต่ความสุข คืนสีเขียวให้นครตรังทั่วทุกหย่อมหญ้า เพิ่มโอกาสให้เติบโตในคุณภาพการศึกษาสร้างสรรค์การกีฬา สู่ระดับสากล มองรอบทิศคิดรอบด้านงานรอบรู้ควบคู่คุณธรรมควรคู่ภาวะผู้นำของดอกเตอร์สัญญา